ชีวิตของยายแดงบุญศรีตัวประกอบที่ดังไม่แพ้พระนางค่ะ บ้านยายแดงเนี่ยไม่ยึดติดในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของอีกหนึ่งคนที่อยู่ในวงการมานานแล้วค่ะ ปัจจุบันคุณยายนั่นก็คือคุณยายแดงบุญศรีหากใครคุณหน้าคุณตากันดีเนี่ยก็ต้องบอกว่ายายเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่โอ้โหถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ตัวประกอบเนี่ยแต่ก็เป็นหนึ่งคนที่รับความนิยมมากๆเลย คุณยายมักจะปรากฏตัวเป็นนักแสดงตัวประกอบบ้างค่ะ รวมถึงถ่ายทำโฆษณามากมาย โดยคุณยายคนนี้มีชื่อว่า ชื่อจริงๆเนี่ยชื่อว่ายายแดงบุญศรี ยายมีความสามารถในด้านของการทำงานและค่ะ สร้างสีสันรอยยิ้มให้กับแฟนคลับเสมอ แต่ถึงแม้ว่าจะมีรายได้มากมายนะคะ ก็ต้องบอกว่าบ้านยายเองเนี่ยเป็นบ้านที่ธรรมดาธรรมดาคนนึงเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้ไปยึดติดในเรื่องของชื่อเสียง อยู่ง่ายๆ สบายๆ ตามภาษาชาวอีสาน จะเป็นยังไงวันนี้ทางทีมงานพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากๆ มาติดตามรับชมกันค่ะ